โอเคนะคะต่อจาก part ที่1เลยนะครับก็วันนี้เดี๋ยว ทำเตียงให้ได้ทำบ้านให้ได้ทำอะไรให้ได้ก่อนแล้วค่อยไป อะไรอีกอะทำอย่างอื่น
แล้วก็ขุดเหมือง
ตัดเดี๋ยวตัดขนแกะกันตัดขนแกะจึบ
พี่หนูมีขนแกะหนึ่ง
ที่มีขนแกะ6แล้วสามารถทำที่นอนได้ตั้ง2อันเนี่ย
ไม่เอาขนแกะว่ะ เฮ้ยพี่ไม่เอาขนแกะเป็นบ้านล่ะ
ไม่เอาอะ ต้องทำเยอะๆเลย1 2 3 4 1 2 3 4คนนั้นสร้างบ้านตัวเองนะ
เฮ้ยนั่นมันบ้านหนูน่ะนะ
อะไร คนละบ้านแล้วโค1 2 3เนี่ย
อยู่กับหนูล่ะ
1 2ไม่เอา3 4พี่จะลองสร้างบ้านของตัวเอง
หนูแพ็คเยอะแล้วนะ
1 2 1 2 3โอเค1 2 3
พี่ดูดิ
1 1 2 3 4 1 2 3 4 โอเคเอาใหญ่ๆหน่อย
เด็ พี่ดูดิพี่ดูดิหนูมีไม้เยอะด้วยนะ
เดี๋ยว
มีไม้ขาวเยอะ
ย่า โอเคประมาณนี้ก็พอละ อุ้ย
พี่เอาไม้ขาวเหรอ
ไม่
หนูไม้ขาวไปดีกว่า
พี่มีตั้ง2แพ็ค
หนูมีแพ็คเยอะเป็นไง
ครั้งเสกเปล่า
ไม่ได้เสกหนูตัดไม้เอาตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้อยู่นั่นอะ โอ้เหนื่อยเลย โซ่ อะแล้วหนูมีอะไรมั้งดู หนูมีอะไรไหมไม่มี หนูตัดเอา เดี๋ยวอื่น
ก่อน
เอ้ยพี่บ้าน
ฟิวแก
เห็นบ้านไม่อยู่แล้ว
1 2 3
บ้านหายแล้วครับบ้านหายแล้วครับ เฮ้ยบ้านหายแล้วเว้ยเฮ้ยเมื่อกี้เห็นพี่ฟิวเดินไปทางนี้นี่ว่าจำได้
อย่าเรียกชื่อดิ
ไม่พี่ เอาอะไร
โอเคสร้างบ้านจะเสร็จแล้วอีกนิดเดียว บล็อกหมด
บ้านหนู
เดี๋ยวเราไปตัดเอ้ยเดี๋ยว
อยู่
นี่ไงเมื่อกี้ตัดไม้พอดีเลย
พี่บ้านหนูอยู่ไหนวะเนี่ย
เอาจะเดินทั่วอีกกันทำไม
ขี้เกียจไปด้วย เอ้ยพี่อ่านม้ามันคะ
หาบ้านเองเลยครู
อ่านม้ามันคะเป็นไงพี่
ไม่ต้องถามเลยเว่าโมโหและ หาบ้านเองเลยนะ โอ้โห ก็บอกแล้วว่าอย่าไปเดินไกลอย่าไปเดินไกลอย่าไปเดินไกล
หนูได้เดินหนูแค่ตัดไม้เอง
ตัดไม้ก็ตัดแค่แถวๆนี้อย่าไปตัดไกลบ้าง แล้วก็หาไม่เจอพี่ก็สร้างบ้านอยู่แล้วพี่จะเห็นโคไหมอะไรก็ไม่รู้อะไรก็ไม่เห็นอะไรก็ไม่รู้อะไรก็ไม่เห็นอะไรอ่ะ ก็พี่ไม่รู้นี่น่ะ โอ๊ย เย็ดเก้อยากกับบอยแบนด์ เย็ดเค เดี๋ยวนะ ผมจำได้ว่าไมค์ครับมันสามารถทำอย่างนี้ได้ จืด จืด อุ้ย
ฆ่าแกะ
ตายแล้วเกิดใหม่ดีไหม
ไม่เอาหนู ฆ่าแกะแม่งเลยเจอแกะฆ่าแกะโอ้โหแม่ง เจอแกะฆ่าแกะโอ้ฆ่าแกะฆ่าแกะแม่งเลยแม่งไม่มีไม้อะไรเลย เอาเจอเชี่ยอะไรเนี่ยเจอเชี่ยอะไรวะ เอาเจอแกะแกะแกะเล็กแกะเล็กกี่ ขอมาทำอาหารหน่อย ขึ้นไปได้แล้วไงนี่พี่
แกะน้อยไม่มีอาหาร
อ่ะทำไมอ่ะ
ก็มันยังเด็ก มันจะมีอาหารได้ไง
แล้วตัดขนมันได้ไหม
ไม่ได้ ลองรอให้มันโตๆก่อน
มันไม่เห็นบ้านเลย ตอนนี้
ไม่หมด ไม่หมด
เจอบ้านเราแล้วแล้วบ้านหนู
นั่นมันบ้านพี่
เอาบ้านหนูไหนบ้านหนูอยู่ตรงไหนพี่
แถวบ้านพี่ บัวน้อยมาอยู่บ้านพี่พอดีเลยข้าไม่ เข้าบ้านพี่ไปเงี้ย แปะ เฮ้ยนี่เป็นบ้านพี่ออกไป
ไม่ใช่ โอ้ยมา
ตัดไม้ดีกว่า
เหี้ย โอ้ บ้านก็หายโอ้โหแม่ง ต้องมาทำตรงนี้โอ้ต้องมาทำช้าๆเยอะ โอ้ดีกว่าทำช้าๆนี่ โอ้โหบ้านโอ้จิตใจ ที่ไหนก็ไม่ได้ จะทำยังไงดี ก็ต้องมาช้าเลย
มันร้องเพลงเฮียอะไรวะ
แล้วก็
ร้องเพลงอะไรโค
แล้วก็ต้องทำบ้านตัวเอง
มืดแล้วต้องรีบไปแล้วต้องรีบกลับต้องรีบกลับต้องรีบกลับมืดแล้วมืดแล้วมืดแล้วโอเคโอเคครับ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  <coughs> โตครับ crafting table ครับเตียงนอน2เตียง มาวางเตียงพี่ของพี่อันหนึ่งแล้วบ้านของคนนั้นอีกอันหนึ่ง แล้วพี่ก็วิ่งไม่ได้ ขออนุญาตเสกอาหารแป๊บ
ไม่ได้
แค่ชิ้นเดียว
ไม่ได้ ก็พี่ไม่มาช่วยที่ทางบ้านเอง แล้วก็ไม่อนุญาตเสก
โอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ดี
ยำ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  นักคนนั้นไม่ต้องการเตียงใช่ปะ
เอา
เอาไป
เออ
โอ้ยเฮียซอมบี้เด็ก
ใครจะช่วยก็ช่วยไปเลยนอนดีกว่าโอ้ยนอนได้
อืออืออือตายไปซะ
นอนนอนนอน
อีเด็กโง่ กลับบ้าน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 
กลับบ้านไปนอนดีกว่า พี่
เดี๋ยวพรุ่งนี้พวกเราจะทำหนังกันใช่ไหม
หนังเลย
หนังเรื่องอะไรก็ไม่รู้ช่างมันเถิด
โอ้ตื่นแล้วนะครับ ตื่นแล้วพี่ไปทำบ้าน
หนังเรื่องอะไรดีอ่ะ
เรื่องเบสเอ้ยเรื่องเกมไมน์คราฟดีไหมครับ
<coughs> ไม่เอา
ทำไมพี่
เอออย่างนี้แล้วกันพวกเราจะมีบ้านอยู่หนึ่งหลังเอ้ยมีบ้านอยู่สองหลังแล้วเราจะเป็นเพื่อนบ้านกันโอเค
โอเคแล้วก็ พี่ต้องมาช่วยบ้านหนูคนมันจะได้เสร็จเร็วๆไง
ไม่ ไม่ใช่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 เรื่องราวแบบนั้นเลย
มันจะได้เสร็จเร็วๆไง
ไม่ไม่ไม่คนนั้นก็สร้างไปเซ อี
เชียชีวิตก็ต้องทำละ
มืดเลย
หนูมีท็อต
ควรรีบสร้างเถอะ
เหลือ 36ครับ เอ้ยแล้วใครจะมาดูมั่งอะเซิร์ฟเราเนี่ย เซิร์ฟเราไม่มีใครมาเลย
ควรรีบสร้างเถอะเอ้ยเบ้
มีแต่
มาทอดก่อน อุ้ย <coughs> โอ้ย ต้องมาตรงนี้ ตรงนี้
พี่หนูจะตายแล้วเนี่ยขออาหารหน่อย
เอ อตายก็ตายไปเถอะ
อาหาร อาหาร ขอหน่อยดิ อะไรไม่ให้ใช่ไหม
อะไรวะ
พี่ให้อาหารหน่อย
พี่ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีจริงๆ
ไม่มีใช่ไหม งำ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 
กินเนื้อธรรมดาเนี่ยนะ
เออใช่แล้ว ชอบกินเนื้อธรรมดามากเลย มีบ้านอยู่หลังหนึ่งที่
ครับสติเยอะๆดีฝ่า
ไอ้หนูไม่สตาร์หนูไม่สตีฟเยอะมากเลยนะครับ เพราะไม่สตีฟเนี่ย
ลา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 
สตีฟสตีฟสตีฟสตี
ลา ลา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 
ฟสตีฟเยอะด้วยมีสตีฟเยอะพี่มีสตีฟเท่าไหร่
อะไรพี่ไม่ได้จะแข่งสร้างสเต็กพี่จะทำฟาร์มเฟ้ย
ฟาร์มอะไร
ฟาร์มของพี่ช่างมัน
โอ้ มีฟาร์มอะไรมั้ง โอ้ฟาร์มพี่มีฟาร์มอะไรมั้งดู นี่หนูขับเยอะเห็นไหม นู่นอ่ะบ้างนะ
ครับครับไปเถอะไม้หมดพี่ไม่รู้ด้วย
โอ้หมาหนูมีเยอะก็ดู มีหมาเท่าไหร่พี่อ่ะ ไม้หนูไม่มีทางหมดเด็ดขาดเลยนะครับ ไม้หมดก็ไปเอาที่อื่นได้
ดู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  ดู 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 เอาเป็น ประตูเป็นตรง นี้ <coughs> โอเคเดี๋ยวไปตัดไม้กันดีฝ่าเนาะ
หนูแบ่งไม้บอปะละ
ไม่เอาไม่อยากเอา
เขาอยากได้ไม้ยกมือขึ้น ยกมือในเกมหรือในนี้ก็ได้ครับ
เดี๋ยวตัดแป๊บ โอเคตอนนี้ผมก็ตัดมาได้เยอะๆแล้วดูนะดูนะคะดูเคี้ยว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  <coughs> ทีนี้ก็ผมสร้างทุกอย่าง เกิดรัวรัวโกรัวรัวกะรัวรัวแล้วก็โกรัวรัวเฮ้ยอย่าฆ่าวัว นั่นพี่เสกวัวเอาดิ
เสกบัวเสกเด็ก ตอนนี้นะครับพี่กับฟิวเขาก็จะเสกบัวเขาขี้โกงครับ
แล้วโคอยากฆ่าวัว
หนูก็จะฆ่าบัวมา
กูสาว่าจะเอาทำผสมพันธุ์แล้วก็ มีเนื้อเยอะๆจะให้แบ่งปันก็ไม่เอาดีฝ่า ไม่อยากเอาเอง ดู
พี่อย่าหลอกคนอื่น
ไม่ได้หลอกพี่บอกจริงๆว่าจะถ้าพี่ผสมพันธุ์กับวัวได้เยอะๆแล้วพี่จะให้ อาหารโคแต่โคไม่อยากเอาเอง พี่เห็นนะว่าคนนั้นทำอะไร งั้นพี่เล่นกับเพื่อนพี่ดีกว่า
โอ้ยอย่านะไม่เอานะหนูไม่เล่นกับพี่อะดิ
ไม่เล่นก็ไม่เล่นดิ เพราะคนนั้นจะ